สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับพบกับผมดรกราฟนะครับในคลิปนี้เป็นวันพุธที่ 20 นะครับ มกราคม 2021 นะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าจอยูโรออสซี่ดอลลาร์นะครับ30 นาทีนะครับก็ จะอัดให้เห็นวินาทีที่นะครับ เทรด ได้กำไร 50 pip นะครับ <laughs> นานๆจะเห็นทีหนึ่งนะครับก็ นะฮะ ปกติเราจะเอา 10 pip นะครับแต่ว่าถ้ามันถูกทาง นะครับถ้าถูกทาง แล้วเราเห็นอะไรบางอย่างที่คิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับก็สามารถที่จะใช้วิธีว่า พอมันผ่าน กำไร 10 pip ไปได้นะครับเราก็เปลี่ยนกำไรนั้นให้เป็น cut loss นะครับ เป็น cut loss แล้วผมก็ไปตั้งนะครับตั้ง target take profit ไว้ที่ 50 pip นะครับทีนี้ด้าน cut loss เนี่ยเราก็คอยดูเอานะครับ คือถ้าเราไปตั้งไว้เนี่ยนะครับเจ้าตลาดเขาจะรู้นะฮะว่า cut loss กันอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะโดนเตะนะฮะก็คอยดูเอานะครับแล้วก็นี่เลยในนี้เลยยังไม่ได้ตั้งนะครับไม่ได้ตั้งก็แปลว่าไม่ได้ cut นะฮะไม่ได้แปลว่าไม่ cut แปลว่าเราดูเอานะครับทีนี้พอมันห่างมากๆแล้วเนี่ยห่างจากตรงที่เราซื้อมากๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถปล่อยได้นะครับนี่ก็กำลังจะถึง target แล้วนิดเดียว นะครับ take profit ตั้งไว้ที่ 50 pip นะครับอันนี้เป็น terminal ใน MT4 นะครับ MetaTrader นะฮะเราก็ใช้ตัวนี้ในการส่งคำสั่ง ซื้อขายจริงนะครับแต่ว่าเราดูเราก็ดูใน Trading View นะครับใน Trading View แทนนะอันนี้ นะครับ ก็เปิดดูกราฟใน Trading View นะฮะ นี่ก็จะเห็นว่านะครับผมก็ขายที่แถวเส้นส้มนะครับแถวขายที่แถวเส้นส้มแล้วมันก็ลงมา เรื่อยนะครับตอนนี้ มันเปลี่ยนแนวโน้มตรงนี้นะครับเส้นเหลืองเปลี่ยนเป็นเส้นสีชมพูแล้วก็ราคาขึ้นไปทำยูเทิร์นที่ตัวเส้นส้มแล้วก็ลงมานะครับแล้วก็ target มันก็ลงมาอยู่คาดว่ามันจะลงมาที่นี่นะครับเส้น233นะครับอันนี้เป็นเส้น21นะครับ หรือว่าขายที่เส้นส้มแล้วก็จะมา take profit ที่ประมาณเส้นฟ้านั่นเองนะอันนี้เส้นฟ้าใหม่เกิดแล้วที่ 1.6912 นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นวินาทีที่มัน take profit นะครับ อันนี้จะเห็นว่าเกือบถึงเนี่ยนะครับเนี่ยเกือบถึงแต่ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงยังไม่ถึงเนี่ยอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยว ก็ไม่ทราบว่ามันจะลงไปถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีแท่งแย่หางแบบเนี้ยแล้วก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับถ้ามันไม่ถึงก็เราจะต้องตัดด้วยมือ นะครับต้องตัดด้วยมือ แต่คิดว่า มันน่าจะถึงนะครับน่าจะถึง เดี๋ยวพอมันเกิดนะครับ การ take profit แล้วถึงมาดูกันว่าทำไมถึงคิดว่ามันน่าจะถึงนะครับ50 pip นี้ เนี่ยนะครับระหว่างนี้ผมอธิบายตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูในนี้เราจะเห็น นะฮะ มีแท่งนะครับ แท่งสีแดงนี้นะแท่งยาวมาก นะครับ แท่งนี้ผมเรียกมันว่าวัวแดงยักษ์หมียักษ์นะหมียักษ์สีแดง นะครับ นี่หรือจะเรียกว่าแขนอุลตร้าแมนก็ได้นะครับเนี่ยแขนอุลตร้าแมนแล้วอุลตร้าแมนเนี่ยเขาก็ยิงแสงออกไปทางขวา นะครับ ยิงแสงไปทางขวา ยิงแสงไปทางขวานะครับ ออกจากแท่งแดงนี้แผ่รังสีสีแดงออกไปทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่ตกลงไปถึงข้างล่างนี้แล้วจะสวนเป็นสีเขียวขึ้นมาเนี่ยมันต้องผ่านรังสีที่ออกจากตัวแดงไปทางขวาเนี่ยนะครับพุ่งไปทางขวาเนี่ย ผ่าน ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเจอพลังแดงมันก็ลดความเขียวลงนะครับสุดท้ายหมดแรงก็ต้องตกลงมาใหม่ นะครับทำนองเดียวกันแท่งนี้นะครับก็เป็นแท่งแดงยาวเหมือนกันก็เป็นแท่งบัวแท่งหมีแดงนะครับ หรือว่าแท่งอุลตร้าแมนแดงก็ได้นะครับแขนอุลตร้าแมนเนี่ยก็ปล่อยรังสีแดงสีแดงพุ่งออกมาจากทางขวานะทั้งลำตัวมันเนี่ยเพราะราคาที่มันฟื้นตัวเป็นสีเขียวกลับขึ้นไปนะครับไปเจอรังสีแดงที่ออกจากแท่งแดงนี้ก็ฝ่าไปไม่พ้นนะครับอ่อนกำลังลงแล้วก็ตกลงมา ทำนองเดียวกันแท่งนี้เหมือนกันนี่ก็เป็นอุลตร้าแมนแขนอุลตร้าแมนอีกแขนหนึ่งนะอันนี้แขนที่3แล้วนะครับ หรือว่าจะพูดว่าเป็นหมีแดงใหญ่ก็ได้นะเวลาเจอหมีแดงใหญ่ราคามันสวนขึ้นไปเนี่ย มันไปไม่ไหวมันเจออิทธิพลของสีแดงนี่ครอบงำนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นลำแสงที่วิ่งออกจากแขนอุลตร้าแมนนะอุลตร้าแมนยิงแสงไปทางขวานะเนี่ยนะครับแสงสีแดงยิงออกไปทางขวาเพราะฉะนั้นแท่งเขียวที่สวนขึ้นมาเนี่ยต้องวิ่งผ่านลำแสงสีแดงขึ้นไปนะครับ ระหว่างทางที่มันถูกยิงขึ้นไปเนี่ยมันก็อ่อนกำลังลงสุดท้ายก็หมดแรงแล้วก็ตกลงมาใหม่นะครับ ทีนี้บริเวณนี้เนี่ยแท่งนี้แท่งสุดท้ายแท่งสำคัญที่จะให้เราได้ profit หรือเปล่าเนี่ยนะครับ มันเป็นแท่งสุดท้ายพอดีที่มาแตะนะครับเส้นช้า 233เนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ 50 pip ของเราเนี่ยที่ตรงเนี้ยยังไม่ถึงสักทีนะอีกนิดเดียวนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะตอนนี้บ่าย3:41นาทีนะครับแท่งนี้แท่งละ30นาทีก็จะเหลืออยู่นะครับ 20 นาที 19 นาทีนะ ก็ตอนนี้ราคาพยายามหลังจากแตะ นะครับ เส้นช้า 233 แล้วเนี่ยมันพยายามจะวิ่งขึ้นมานะครับ พยายามจะวิ่งขึ้นมา มีแรงซื้อสวนขึ้นมานะครับ แต่ว่าเนี่ยผ่านไปนะครับ 11 นาทีแท่งนี้ผ่านไปแล้ว 11 นาทีนะครับเหลืออีก10 12 นาทีละเหลืออีก 18 นาทีนะครับ นี่แรงขายกำลังเริ่มสวนย้อนกลับมานะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึง take profit เส้นแดงประนั้นไหมนะครับ ทีนี้เวลามันไปถึงเนี่ย นะครับ สังเกตตอนนี้นะครับ ราคามีอยู่ 2 เส้นนะครับ เส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงนะครับนะความต่างของเส้นสีแดงสีน้ำเงินนี้เราเรียกว่า สเปรด หรือว่าค่าหัวคิวนั่นเองนะครับ เวลาเราซื้อเราขายเนี่ยเข้าเวลาเราเข้าทิ้งอ่ะราคาที่เราควรจะได้มันจะไปได้อีกสีหนึ่งนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่านะครับ สมมติราคาสีแท่งสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันลงมาถึงเส้นประแดงที่เป็น take profit แล้วนะครับ ถ้ามันแตะปุ๊บเนี่ย เราจะยังขายไม่ได้ เราจะยัง exit ไม่ได้ทำกำไรไม่ได้ไม่สำเร็จนะครับ ต้องรอให้เส้นสีแดงลงมาเนี่ยฮะเส้นสีแดง นะนี่นะครับ ผมคาดว่า 50 pip นี้ได้แน่นอนแล้วนะฮะนี่แท่งสีน้ำเงินแตะแล้วยังไม่ได้นะครับ นี่ต้องรอแท่งสีแดงนะครับ ถึงจะได้ เพราะตอนนี้มันยังขาดค่าหัวคิวอยู่นะครับ ชนแล้ว ชนแล้วก็ยังไม่ได้ทันทีต้องรอคิวออเดอร์นะครับ เพราะว่า ของเราพอ take profit นะครับได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็ต้องนะครับได้คนที่ไปรอคิวก่อนเรานะครับ จนกว่าจะถึงคิวเรามันจะถึงจะสำเร็จนะครับ ต้องให้สีแดงลงมาแตะ นี่ครับ อันนี้เรียกว่า เราสั่งออเดอร์ไปราคาถึงที่เรานั่นจริงแต่ว่า คิวยังมาไม่ถึงเราเราก็ยังขายยังปิดไม่สำเร็จนะครับ ปิดไม่สำเร็จ นะถ้าปิดสำเร็จปุ๊บมันก็จะเส้นประก็จะหายไปนะครับออเดอร์นี้ก็จะปิดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการ sell short นะครับเราเข้าที่ข้างบนนู้นนะฮะนี่สีเขียวนี่เราเข้าราคานี้นะครับแล้วลงมาเราตั้งเป้าไว้50 pip ข้างล่างนี้นะครับเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพอถึงแล้วมันจะเส้นสีแดงถึงแล้วเราจะได้ทันทีนะครับไม่ใช่นะครับ มันต้องอยู่ที่คิวของเราด้วยนะว่าออเดอร์เนี่ยมันเกิดธุรกรรมแลกเปลี่ยนมือสินทรัพย์กันเนี่ย มาถึงคิวเราหรือยังนะตอนนี้ยังไม่ถึงคิวสักทีนะเนี่ย นะครับ ทีนี้ความต่างระหว่างเส้นแดงเส้นน้ำเงินเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า สเปรด นะครับในช่วงเช้าๆตอนเปิดตลาดนะช่วงนี้นะครับประมาณตี 5บ้านเราเนี่ยช่วงเนี้ยคู่เงินนี้ปกติจะต่างกันอยู่4 pip นะครับต่างกันอยู่4 pip โดยประมาณ3 pip กว่าๆนะครับแต่ในช่วงเช้าบางครั้งมันขึ้นไปถึง 20-30 pip นะทำให้เราปิดสถานะไม่ได้นี่ฮะเนี่ยน่าปิดแล้วนะครับปิดแล้วแบบนี้ก็แปลว่าผมได้กำไรไปแล้ว50 pip สำหรับเทรดนี้ นะครับอันนี้เราก็จะให้เห็นว่านี่ฮะอุลตร้าแมนอยู่ตรงนี้ นะครับทีนี้เราไปดูว่า ในกราฟเนี่ย ในกราฟ Trading View เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในกราฟนะครับ เราก็จะดูว่านะครับอันนี้ วันใหม่นะครับเส้นแบ่งวันใหม่คือตรงนี้นะครับตี 5นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยวิ่งจากเส้นฟ้านี้ นะครับคนเขาซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้มเห็นไหมครับซื้อเส้นฟ้าไปปิดสถานะเส้นส้มนะครับก็ได้กำไรไปนะฮะแต่ตรงนี้มันกลางคืนบ้านเรานะครับมันตรงช่วง take profit นี้เรา มันตี 1:30เข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันไม่ในทางปฏิบัติเราคงไม่ได้เทรดตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตื่นเช้ามาที่ตรงนี้แล้วเราจะเทรดเนี่ยเริ่มเทรดได้ก็ตรงแถบนี้นะครับ 6:30ขึ้นไปถึงจะเทรดนะครับเพราะว่าถ้าระหว่างช่วงเปลี่ยนวันถึง6 โมงกว่าๆเนี่ยช่วงนี้ สเปรด มันจะเยอะมากค่าหัวคิวจะสูงมากนะครับ เราเข้าซื้อนี่เราจะขาดทุนโดนหัวคิวไปเยอะมากเลยนะตั้งแต่ตอนเข้านะเพราะฉะนั้นกำไรก็จะมีโอกาสได้น้อยลงมากนะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ดูประวัติของเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ช่วงที่เราไม่ได้เทรดนะครับคนเขาเข้าที่นี่แล้วไปออกที่นู่นนะครับคิดเป็นระยะวิ่งเท่าไหร่ ทีนี้ผมเคยบอกเพื่อนนักลงทุนนะครับในห้อง Social Learning นะครับของผู้ใช้ Profit B59 นะครับว่าถ้าเราง่ายๆเอา Date and Price Range มาวางนะครับ ปึ๊บ นะ เปิดแม่เหล็กแล้วเอา Date and Price Range มาวางนะครับนี่วางไว้ตรงที่ราคาต่ำสุด นี่นะครับและอีกอันหนึ่งไปวางไว้ราคาสูงสุดของการวิ่งที่เราเพิ่งผ่านมานะครับทีนี้นะครับพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ ปล่อยนะครับทีนี้กราฟเนี่ยกล่องสีน้ำเงินเนี่ยมันบังกราฟอยู่เราอาจจะเอามันไปไว้ด้านหลังนะครับก็แตะมันแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับมันจะมีนะครับ บอกได้ว่าจะเอาวางเอาแผ่นเนี้ยแผ่นสีน้ำเงินเนี่ยวางไว้ตรงไหน นะครับ ผมจะ send to back ก็คือวางไว้ข้างหลังนะฮะปึ๊บ นี่คือสิ่งที่ คนที่เขาเทรดกันเมื่อคืนเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปได้ถึงนะครับ52 pip 52.2 pip นะครับในเวลา7ชั่วโมงนี่นะฮะก็แต่เราไม่ได้เทรดนะครับทีนี้เราเอากล่องนี้มาวางเพื่ออะไรเพื่อวัดว่าราคาเนี่ยมันวิ่งไปประมาณนี้นะแล้วครึ่งทางของมันคือลูกศรตรงนี้นะครับลูกศรที่ไปทางขวาสีขาวนี้นี่คือครึ่งทาง นะครับนี่คือครึ่งทางแล้วผมก็บอกว่าโอเค ผมจะวาด ตัวหนังสือว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ A นะครับ A ไม่สวยเท่าไหร่ ไม่สวยเราก็ undo นะครับ วาดใหม่ A นะครับ แล้วก็ B คือยอดตรงนี้ นะครับ โอเค เสร็จแล้ว A กับ B เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปด้วยระยะทางเท่านี้ แล้วครึ่งหนึ่งมันคือตรงลูกศรขาวนั้นนะครับ ผมก็จะวาดเส้นแดงขยายไปทางขวาคร่าวๆนะครับ นี่นะ มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เออนี่ดีกว่านะครับโอเค ทีนี้ นะครับ เส้นแดงนี้ประมาณครึ่งทางนะครับ เวลาที่ราคาขึ้นไปถึง B แล้วเนี่ย มันย้อนลงมาเนี่ยจะเห็นว่ามันย้อนลงมาแล้วมันเกินครึ่งทางลงมาใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย ตรงยอดนี้นะครับนี่เกินครึ่งทางลงมา เสร็จแล้วมันย้อนกลับสวนผ่านเส้นแบ่งครึ่งเนี่ยครึ่งทางขึ้นไปอีกนะครับแปลว่าจาก A ไป B ลงมาต่ำกว่าครึ่งทางขึ้นไปเหนือขึ้นไปสูงกว่าครึ่งทาง แล้วตก นะครับ ตัวตรงที่มันขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่า C ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอา พู่กันมาวาด C ที่ตรงนี้ นะครับโอเค เพราะฉะนั้นถ้ามันทำขยักวิ่งผ่านนะครับ เส้นกลางเนี่ยเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ ผ่านลงมาแล้วผ่านขึ้นไปใหม่แล้วก็เป็น C แล้ววกกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะทำตัวเป็น for fun แล้ว นะครับ ก็คือจุดต่อไปคือจุด D เนี่ยมันจะลงไปต่ำกว่า A นะครับ ลงไปต่ำกว่า A นี้ผมเรียกว่า pattern รูป for fun นะครับ ผมเขียน D ไว้ตรงนี้ นะครับ A B C D นะ เราไม่ต้องไปอ้างชื่อทฤษฎีอะไรนะ A B C D ตามที่เขาใช้กันอยู่ในเน็ตนะครับ ในทฤษฎี technical analysis เนี่ย A B C D ก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกนะแต่นี้ผมก็ตั้งของเราเองนะครับ A B C D หรือผมเรียกว่ารูป for fun นะครับ เดี๋ยวมัน for fun ยังไงนะครับ ผมก็จะเอา พู่กันสีขาวมาระบายให้ดูนะฮะ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นไป นะครับ ลงมาขึ้นไปแล้วก็ยาวลงมาเลยนี่คือ for fun เห็นไหมครับ ถ้าเรากลับหัวพลิกมันขึ้นไปข้างบนก็คือ for fun นะฮะอันนี้มันเป็นด้านตรงข้ามนะครับ ก็คือขาลงนะก็เป็น for fun คว่ำนะครับ ทีนี้ ก็แน่นอนว่าถ้าเผื่อนะครับ ราคาเนี่ยมันลงมามันชนเส้นส้มแล้วนะครับ ชนเส้นส้มแล้ว แล้วมันลงมาเนี่ยแปลว่าตรงไหนเราถึงจะเห็นว่ามันลงมานะครับ ก็คือนะมันไป C แล้ว มันผ่านลงมานะครับ ผ่านลงมาเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะลงจาก C จะลงเพราะว่าถ้าจาก C จะลงนะครับ แล้วสามารถข้ามผ่านเส้นนี้ไปได้ ถ้าข้ามผ่านเส้นแดงไปได้อีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปสายฟ้าตรงนี้นะครับ ปึ่มปึ่มปึ่มนะครับแล้วก็ไปที่ D ซึ่งยาวลงไปเลย ยาวลงไปต่ำกว่า A นะครับ ทีนี้ ถ้านะครับเราดูตรงนี้นะครับ ผมขยายเข้าไปดูตรงใกล้ๆ C นี้นะครับ เราเห็นว่า ราคาขึ้นไปชนเส้นส้มแล้วเด้งลงมานะครับ แท่งทางขวานี้นะครับ แท่งนี้เพื่อที่จะอ้างถึงได้ง่ายขึ้น ผมจะเปิดนี่นะฮะเปิด ตัวเลขนะครับ เปิดตัวเลข เนี่ย 4459 number นะครับ เปิดตัวเลขมา นะแท่งบวก1บวก2นะครับ ราคาวิ่งจากแท่งลบ4ขึ้นไปชนแท่งบวก1 นะครับไปเป็นแท่งบวก1แท่งบวก1นี้คือก็ ชนเส้นส้มนี้นะครับจากนั้นบวก2ก็ปิดลงมา แต่สังเกตว่าเราเห็นแค่บวก1บวก1บวก2เขียวเป็นแดงเนี่ยแล้วก็กวาดลงมาอย่างเงี้ยเราก็พอเดาได้แล้วว่ามันเป็นขาลงแหละนะครับเพราะว่าแรงขายชนะแรงซื้อนะครับสีเขียวเป็นแรงซื้อขึ้นไปสีแดงเนี่ยเป็นแรงขายกดลงมานะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่เพราะว่าดูหางมันนะครับหางมันนี่ก็คือสีเขียวเนี่ยมันมีหางยาวตรงนี้ แต่เนี่ยมันยาวลงมาไม่พ้นสีเขียวเห็นไหมครับไม่พ้นสีเขียวยังสูงกว่าสีเขียวอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าเนี่ยก็ควรจะเข้าที่ตรงนี้ที่ตอนที่มันวิ่งเลยจุดต่ำสุดของสีเขียวลงมาได้ ก็คือเข้าที่แท่งนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนโหมดของลูกศรเนี่ยไปเป็นโหมดอาราบิก้าหรือว่า ARBG นะครับ ARBG ก็คือ above red หรือ below green นะครับ กรณีนี้คือ below green นะครับ อันนี้แท่ง green อันนี้เป็นแท่ง red นะครับ แท่ง red เนี่ยวิ่งต่ำกว่า green นะครับ ต่ำกว่าแท่งเขียวก็คือบริเวณนี้ below green นะครับ เพราะฉะนั้นทันทีวินาทีที่มันวิ่งผ่านลงไปต่ำกว่าเส้นเขียวได้นะครับ นี่ครับระดับต่ำสุดของแท่งเขียวของแท่งบวกหนึ่งนะครับ ต่ำสุดของแท่งบวกหนึ่งคือเขียวใช่ไหมครับ อันนี้ลงไปต่ำกว่าเขียวคือ below green หรือ BG นะครับ เราอยู่ในโหมดลูกศร BG ARBG นะครับ เพราะฉะนั้นพอทันทีทันใดที่ลูกศรขึ้นเนี่ยแปลว่ามันวิ่งผ่านต่ำสุดของสีเขียวไปแล้ว หรือใต้เขียวไปแล้วนะครับ เราก็เข้าขายตรงนั้นเลยนั้นจะได้ราคาดีนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเราไม่ทันไม่ได้ดูบริเวณนั้นอยู่นะครับ ไม่ทันเราก็อาจจะมาทำการขายที่เส้นแดงแท่งแดงถัดไปก็ได้คือราคาเปิดแท่งถัดไปนะครับ แต่เราจะสังเกตว่าแท่งนี้มันเป็นแท่งแดงยาว เพราะฉะนั้นเราเสียกำไรตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ ผมจะวัดให้ดูว่า 50 pip มันจะได้ไหมถ้าเผื่อเราพลาดสีแดงยาวนั้นนะครับ ได้ไหมก็ลองวัดดูนะครับ เราพลาดแดงยาวแทนที่จะเข้าตรงนู้นนะครับ เรามาเข้าราคาเปิดของแท่งนี้แทนนะครับ แล้วก็ไล่ลงไปว่าตอนนี้ราคามันลงไปถึงไหน นะครับ ราคาลงไปถึงนี่เปิดแม่เหล็กก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับ43 pip นะครับเราจะไม่ได้50 pip เห็นไหมครับ คือไม่ใช่ว่าไม่ได้หรอกคือเราจะยังไม่ได้50 pip นะเวลาที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับนี่มันยังไม่จบอาจจะลงไปต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ได้ถึง40 pip เป็นอย่างน้อยนะครับ นะ40 pip ตอนนี้40 pip นะครับ ตอนนี้44หักหัวคิวไป4 pip ก็เป็น40 pip นะได้40 pip นี่นะคือเราจะไม่ได้50 pip นะครับ ทีนี้ตอนนี้มันเกิด นับได้-9แล้วนะฮะเนี่ยลงมาจนนับได้-9แล้วเกิดเส้นสีน้ำเงินแล้วอ่ะสีฟ้าสีน้ำเงินแล้ว นะเกิดสีฟ้าแล้ว ก็ตามปกติถ้าเราขายที่แท่งส้มมาปิดทำอะไรที่แท่งฟ้าเราก็จะได้เกิน50 pip ในเทรดนี้เฉพาะตอนนี้วันนี้นะครับไม่ได้ทั่วไปทุกครั้งนะฮะแต่ถ้าผมเอาแม่เหล็กออกเขาบอกว่าผมเข้าเทรดขาย short ทันทีที่มัน below green นะครับ below green เราก็ไปดูเดี๋ยวเปิดแม่เหล็กก่อน เปิดแม่เหล็กก่อนนะครับ below green อยู่นี่นะครับ ทีนี้เราจะ below green แต่เป็นแท่ง2แท่งถัดไปนะครับเราก็เลื่อนตรงนี้เป็น2 284ก็ต้องเป็น286ก็เลื่อนไปทางขวาอีก2อัน2แท่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นราคาของต่ำสุดของแท่งเขียว เพราะฉะนั้นเราต่ำกว่าแท่งเขียวลงไปก็ต้องเป็นจาก32ก็เป็น31ถูกไหมครับ31ปุ๊บ นี่มันจะไปเป็นจุดที่เราเข้าซื้อนะครับ คือตรงนี้ณวินาทีนี้แหละลูกศรแดงข้างบนนั้นนะมันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าทันทีที่ลูกศรขึ้นเนี่ยเราจะได้ 58 pip 58 pip หักหัวคิวไป 4 pip ก็เหลือ 54 pip เราจะได้ 54 pip นะครับ แต่ว่า ตามปกติทั่วไปนะครับรายใหญ่ ถ้าเราเทรดตามรายใหญ่เนี่ยแล้วเราไม่โลภเกินไปนะครับ50 pip ไม่ควรเกินนะครับ เพราะว่าถ้าบางครั้งเนี่ยถ้าเราตั้ง 51 pip บางครั้งจะไม่ได้ นะครับ 50.0 pip เนี่ย จะได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าบางครั้งถ้าเป็น 51 pip ปุ๊บจะไม่ได้นะครับ มันมีอะไรอยู่ที่เลข 50 นะครับ เพราะว่ารายใหญ่มักจะหยุดวิ่งตรง 50 นะครับ โอเค ทีนี้นะฮะก็จะสังเกตว่าเนี่ยทันทีลูกศรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ลูกศร ARBG เนี่ยมันขึ้นค่อนข้างเยอะในตอนขาลงนี้นะครับ ในนี้ก็เห็นตั้ง 4 แท่งนะครับ ผมลบ นี่ออกก่อนนะครับ สีแท่งนี้คือยังไง สีแท่งนี้คือ below green หมดเลยเนี่ย อันนี้ below green ของอันนี้นะครับ อันนี้เราเห็น green นี้นะครับ พอ below green ปุ๊บนะครับลูกศรแดงขึ้น ก็เป็นโอกาสให้เข้าได้ แต่เราจะหวัง 50 pip มันก็ไม่ได้นะครับ สมมติว่าเราเพิ่งมาเห็นช่วง 11โมงครึ่งเนี่ยเพิ่งมาเห็นนะครับ เราก็อาจจะไป take profit เอาสัก 10 pip เนี่ยเราดูนะฮะ10 pip ได้ไหมถ้าเข้าลูกศรที่ 2 นี้นะครับ เราไป below green นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวาอีก3 pip 3แท่งนะฮะ ก็เป็น 91 แล้วก็ราคาต่ำลงมา 0.1 pip แล้วกันนะครับ ก็คือ 55 นะครับ นี่ นะฮะเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้ว 10 pip ก็เหลือเฟือไหมครับเหลือเฟือ 10 pip นี้ได้ภายใน 10 pip เราก็ต้องเผื่อเป็น 14 pip นะครับ ก็ได้ภายในชั่วโมงครึ่งนะครับเนี่ยถ้าเอา 10 pip นะ นะฮะทีนี้ลบออกไปมาดูสมมติเราไม่ทันอีกเรามาดูทันที่ประมาณบ่ายโมงนะครับ เราเห็นแท่งเขียวนี่อีกอันหนึ่งนะครับแท่งเขียว below green ถ้าเราเข้าที่ลูกศรทันทีลูกศรขึ้นจะได้ไหม10 pip ก็เท่าที่ดูก็น่าจะได้นะครับลองดูนะฮะ <coughs> อันนี้มาวางปุ๊บ ปลดแม่เหล็กแล้วเรามาวางไว้ใต้สีเขียวนะครับ วางไว้ใต้สีเขียวปุ๊บนะฮะเราเลื่อนไปอีกหนึ่งแท่ง เลื่อนทางขวาอีกหนึ่งแท่งก็เป็น 294 นะครับ ราคาลดลงมาอีก 1 จุดก็คือ 51 ก็เป็น 50 นี่นะครับ นี่คือจุดที่ลูกศรปรากฏขึ้นนะครับ ทันทีที่มันต่ำกว่าแดงต่ำกว่าเขียวปุ๊บปรากฏขึ้นทันทีนะครับ นี่แล้วก็ ปรากฏว่า นะครับนี่ ภายใน 4 แท่งนะครับ ภายใน 2 ชั่วโมงเราก็จะได้ลบ 18 pip หักออกก็เป็น 14 pip นะครับ ถ้าเราเอาแค่ 10 pip เราก็จะได้หลายรอบแล้วเนี่ยนะครับ นับลูกศรดู 4 ลูกศรก็ได้ 40 pip เป็นอย่างน้อยนะครับ เข้า 4 ครั้งได้ครั้งละ 10 pip ก็เป็น 40 pip นะครับ เนี่ยเราลองดูว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเราได้ไหม นะครับ ได้ไหม มันมี green นี้นะครับเนี่ย green นี้ below green นี้แล้วจะได้ 10 pip หรือเปล่านะฮะ below green แล้วก็เลื่อนไปอีก ตะกี้เท่าไหร่ เลื่อนไปอีก 2 แท่งนะครับ ทางขวา 96 ก็เป็น 98 นะครับ อันนี้ 25 ก็เป็น 24 นี่ below green แล้วนะครับปึ๊บ เอ่ย undo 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 นี่นะฮะเออนี่ undo นะครับ นี่ภายในครึ่งชั่วโมงก็ได้อีก 10 pip นะครับนี้ได้ 17 pip หักหัวคิว 4 pip ก็เป็น 13 pip เราต้องการแค่ 10 pip พอละนะครับเห็นว่า 4 ลูกศรนี้ลูกศร AB ARBG หรือผมเรียกมันสั้นๆเร็วๆว่าอาราบิก้านะฮะนี่ 1 2 3 4 4 ลูกศรนี้สามารถได้แท่งเข้าครั้งละ 10 pip take profit ที่ 10 pip ได้ทั้ง 4 ลูกศรแปลว่าถ้าเราวิ่งตามนี้เราก็ได้ 40 pip นะครับแต่มันปลอดภัยกว่าตรงที่ว่าพอเราได้ 10 pip แล้วเราทำกำไรเลย เปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับนี่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจบจากนี้เราก็อาจจะไปดูที่คู่อื่นๆหรือว่าเลิกไปเลยก็ได้เพราะว่านะครับเป้าหมายก็คือสัปดาห์หนึ่งเราขอให้ได้ 50 pip วันละ 10 pip เป็นอย่างน้อยใช่ไหมครับทีนี้อันนี้วันนี้เราได้ 40 pip แล้วอะนะครับ 40 pip แล้วก็โอเคแล้ว แล้วก็อีกอย่างมันวิ่งมาชนเส้นฟ้าแล้วด้วยนะครับมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นกราฟนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือขายที่เส้นส้มมาปิดสถานะที่เส้นฟ้าเป็นการเทรดขาลงนะครับทีนี้ก่อนจะจบนะครับผมเอาฟิโบนัชชีมาวางให้ดูว่าถ้าเราดูละเอียดเดี๋ยวผมเอาลูกศรออกนะครับ เอาลูกศรออกไป นะฮะ ทีนี้ถ้าเราดูละเอียดเลยนะครับเอาฟิโบนัชชีมาจับนะครับระหว่างจุด A กับจุด B เนี่ย นะครับแล้วเราดูว่าเป้าหมายที่เราควรจะไปทำกำไรคืออยู่ตรงไหนนะฮะสมมติว่าเราได้ไปเข้าแล้วตรงนี้นะครับก็คือราคามันวิ่งผ่าน C ลงมาแล้วเราก็เข้าเทรด short ที่ตรงนี้แล้วนะครับขาย short ที่ตรงนี้แล้ว ทีนี้ปัญหาคือว่าเราถ้าไม่เอา10 pip เราจะไปตั้งทำกำไรที่ตรงไหนนะครับผมเอาฟิโบนัชชีนะครับท่านที่ทำฟิโบนัชชีไม่เป็นก็ดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำตามก็อาจจะทำเป็นขึ้นมาแล้วนะครับก็คือผมเอา Fib retracement มาวางนะครับปึ๊บ ในนี้มันจะมีจุดอยู่ 2 จุด นะครับจะเห็นว่าเส้นเชื่อมระหว่าง 2 จุดเนี่ยมันเป็นเส้นประบางๆเห็นไหมครับนะฮะทีนี้ฟิโบนัชชีที่ผมตั้งใส่ตัวเลขเอาไว้นี่ถ้าใครออกมาไม่เหมือนนี้ก็ไปดูในโพสต์นะครับที่ผมโพสต์ไว้ว่าวิธีตั้งฟิโบนัชชีนะครับใน Social Learning Group มีนะครับ ผมก็เอาจุด 2 จุดเนี้ไปวางที่ A กับ B วางท่าไหนก็ได้นะครับ วางมาเถอะ นะขอให้เปิดแม่เหล็กก่อนนะครับนี่ นะฮะมันก็จะเอาจุดไปวางไว้ที่ด้านต่ำของ A นะครับ แล้วก็เอานี้ไปวางไว้ที่ด้านสูงของ A ของ B นะครับนี่ จากนั้นเราก็ดูว่าเออทิศทางเนี่ยที่มากกว่า 100%เนี่ยมันวิ่งลงมาในทางที่เราคาดหมายไหมอันนี้มันคาดหมายถูกต้องนะครับ แต่ถ้าบางคนไปวางแล้วนะครับ มันทิศทางตรงกันข้ามนะครับ เราก็แตะที่ตรงนี้นะครับนี่แตะที่ตรงเส้นประเฉียงนี่นะครับ แล้วก็ไปเฟืองนะครับ ไปที่สไตล์นะข้างล่างมันจะมี reverse นะครับ เราก็ติ๊กมัน ถ้าเราติ๊กมันก็จะกลับด้าน A กับ B เป็น B กับ A นะฮะสลับด้านกันนะถ้าเราไม่ติ๊กมันก็จะสลับอีกด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นติ๊กหรือไม่ติ๊กก็แล้วแต่ว่าเราวางไว้แบบไหนนะตะกี้มันไม่ได้ติ๊กผมสลับปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่า ตัวเลขที่เกิน 100%เนี่ยมันสลับไปอยู่ด้านบนแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยฮะสลับไปอยู่ด้านบนข้างล่างจะเป็น0จุด A เป็น0จุด B เป็น 100%นะครับ ทีนี้ตัวเลขมันเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกนี้มันดูยากนะครับผมก็จะพาทำนะครับ เราจะเลื่อนจุดทางขวาเนี่ยออกไปทางขวานี่จนมันพ้นช่วงที่เป็นตัวเลขเป็นเส้นต่างๆนะครับช่วงดำๆทางขวาของจอนู้นนะมักจะอยู่ที่เกิน 300 แท่งที่เกิน 300 นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไปกดที่เฟืองนะครับไป coordinate หรือพิกัดนะฮะเห็นว่าตอนนี้นะครับจุดขวา มันอยู่ที่ 274 ผมก็ไปตั้งเลยเอาไว้ที่ 304 แล้วกันง่ายๆนะครับ 30 นะปึ๊บ มันก็จะยืดเส้นออกไปทำให้นะครับทำให้ตัวหนังสือตัวเลข Fibonacci ratio เนี่ยมันออกไปอยู่ทางขวานะครับ ข้างหน้าเป็น ratio นะครับ ในวงเล็บเป็นราคาของสินทรัพย์นั้นนะครับตอนนี้เราอยู่ในคู่เงินยูโรออสซี่ดอลลาร์นะครับนะเพราะฉะนั้น0%เนี่ย0%จะอยู่ที่ 1.57177 100%อยู่ที่ 1.57699 นะครับ ครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ 0.5 50%เนี่ยนะครับ0.5 คือ 50% 1.57438 นะครับเนี่ยเห็นว่าเนี่ยผมวาดนะครับ ผมวาดเส้นสีแดงเนี่ยมันก็ตรงกันกับครึ่งหนึ่งพอดีนะเส้นนี้จะทับกันกับลูกศรขาวที่ชี้ทางขวานี้พอดีเป๊ะนะครับนั้นเวลาเราวาดดูครึ่งหนึ่งก็ดูคร่าวๆนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมเน้นสีเป็นสีเหลือง 3 ระดับนะครับ ก็คือ 0 50% 100%นะครับ ทีนี้อันเนี้ยมันผิดด้านนะครับ ผมก็จะย้อนไปดูเอา reverse ออกนะครับ เอา reverse ออก แล้วก็กลับด้านมันลงมาข้างล่างนะครับกลับด้านลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่มันทำ A B C แล้วตกลงมาเนี่ยตกเลย 50 pip ลงมา50%ลงมาเนี่ยนะครับ มันก็จะนะครับ มักจะมาอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ เป้าคือเป้าหมายนะครับ คือเป้าหมาย
ครับราคาก็มักจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ 1.272 หรือ 127.2%จนถึง 161.8%หรือ 1.618 นะครับ นี่ผมนะครับ เอาสีชมพูแล้วกันนะครับ mark นี้ก่อน นี่นะครับ จุดที่มันควรจะไปเอาสีขาวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับวงขาวนี้นะครับ นี่นะจะเห็นว่า ราคามันก็ไปถึง 161.8%นะครับนี่ครับก็เส้นฟ้าที่เกิดขึ้นโดย AI สร้างให้อัตโนมัติมันก็จะอยู่แถวๆ 161.8 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแบบบ้านๆก็คือว่าก็ขายที่เส้นส้มลงมาปิดสถานะที่เส้นฟ้านะครับนี่ PB59 มันก็ทำให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็ขายที่เส้นส้มลงมาสถานะเส้นฟ้านะครับ แต่ถ้าเราจะอธิบายเป็นแบบเอาแบบยากๆก็ได้นะครับฟิโบนัชชีนะครับอัตราส่วนที่ take profit ก็อยู่ระหว่างบริเวณ 127.2%ถึง 161.8%นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะมาปิดสถานะแถวนี้นะครับ นั่นก็คือแถวเส้นที่มันลงมาจากข้างบนลงมาชนกับเส้น 233 ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 233 นั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเส้นสีเขียวแดงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับของ ABCD ซึ่งเป็นรูป for fun นะครับก็มันเป็น for fun ใครเข้าใจไหมฮะ เดี๋ยวถ้ายังไม่เข้าใจผมลองแคปหน้าจอนี้แล้วลองไปกลับด้านให้ดูนะครับ ลองดูซินะครับเป็นไรนะครับ ลองกลับด้านนะครับ rotate rotate แล้วก็สลับนี่ครับเนี่ยมันก็คือ for fun นั่นเองนะครับ จาก A มา B ไป C แล้วก็ไป D เห็นไหมฮะนี่ก็คือ for fun กลับหัวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปย่อแล้วก็อาจจะต่ำกว่า 30 นาทีหน่อยๆนะครับ 20 กว่านาทีครับ ก็หวังว่าคงได้ประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ